กลุ่มที่ 26 สอนพยากรณ์จรปี จรปีเนี่ยฐานที่ 1 ฐานที่ 2 เนี่ย เป็นจรวันกับจรเดือนใช้จรปีได้ด้วยนะคะ อายุย่างเนี่ยเราใช้อายุย่าง อายุย่าง 28 49 แล้วก็ 70 รอบละ 21 ปีอะค่ะ จะอยู่ที่มัชฌิมา ก็ไปไล่เอานะคะ แล้วก็พออายุย่าง 35 56 แล้วก็ 77 ปีอยู่ที่ปัตตนิค่ะ พออายุย่าง 21 42 63 อยู่ทาสีทาสาตัวสุดท้ายนะคะ วันนี้อาจารย์จะ ตี เฉพาะฐานที่ 3 กระทบฐานที่ 4 เท่านั้น เพราะว่า ไปใช้จรวันจรเดือนดูจรปีได้ด้วยนะคะ อาจารย์ก็เริ่มที่มรณะค่ะ มรณะก็เป็นอายุย่าง 36 แล้วก็ 57 แล้วก็ 78 ปี อยู่บนฐาน 13 นะคะ ก็ป่วยนะคะ ป่วยด้วยโรคต่อมไตตับน้ำเป็นพิษอะไรพวกนี้ค่ะ ใครป่วย เราก็ไปดูชนปิดตา ปรากฏว่าพ่อป่วย นะคะ ใครป่วยอีกลูกป่วยเด็กๆ ลูกหลานป่วยเห็นไหมคะ ข้างล่างเป็นยังไง ข้างล่างก็เป็นนาวัง มรณะนาวังแปลว่าต้องย้ายที่อยู่ค่ะ อยู่ที่เดิมไม่ได้นะคะ นอนที่เดิมไม่ได้แล้ว ต้องย้ายไป นะคะ ก็เราก็มาดูว่า มรณะนาวังเนี่ย มันก็เป็นเรื่องยานพาหนะ นะคะ ก็อาจจะเสียชีวิตด้วย เรือล่มจมน้ำได้หมดเลยนาวัง มรณะนาวังมันเกี่ยวกับน้ำอะค่ะ นี่ก็งานเนี้ยเจ้าชะตาจะไม่เดือดร้อน เพราะว่ามีคนช่วยงานเยอะ 13 นี่ก็คือเราเป็นหัวหน้า พออายุมาอยู่ตรงภพสุภะไปไล่อายุเอาเองนะคะ อายุตรงภพสุภะก็จะเป็น 3 ในฐาน 16 ก็เป็นเรื่องอ๋ออาจารย์ลืมจับคู่นะคะ อันนี้ต้องจับคู่กับฐานที่ 7 ก็ ทั้งพ่อทั้งแม่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ผู้ใหญ่ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลย เสียชีวิต แต่ว่าฐานไม่ได้เลว นะคะ ฐานเนี่ย อันเนี้ยฐาน 8 เนี่ยเร็ว นะคะ แต่มาอีกปีหนึ่งเนี่ย ฐานไม่ได้เลว เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเสียพ่อแม่เนี่ย ก็มี ทั้ง 2 ปีนะคะ ปีมรณะกับปีสุภะก็เรียกว่ามีคนช่วยงานเยอะนะคะ ส่วนปีที่เราฐาน 16 เนี่ยเราได้รับมรดกด้วยนะคะ เราจะได้รับมรดกด้วย เราก็มาจับคู่กับดาวอาทิตย์ ก็เป็นมหาอุปถัมภ์เห็นไหมคะ ก็มีคนช่วยงานเยอะ เราไม่ต้องจ่ายเองค่ะ แต่มีคนมาช่วยเรางานเราเป็นคนนอกเห็นไหมคะ เป็นคนสักกะ เป็นคนที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องช่วยเราวันนั้นก็ดีไป2 ปีมีเรื่องมีราว ย้ายที่อยู่สูญเสียพลัดพรากจากไกลเจ็บป่วยไม่สบายมีคนช่วยหมดเลยนะคะ พอมาถึงปีอีกปีหนึ่ง ปีกัมมะก็ชนโภคา ฐานราหูก็มีปัญหานะคะ เรื่องที่ดิน มีการ คู่กรณีปัตตนินะคะ คู่ครองคู่กรณี มีปัญหาเพราะว่าเป็นพุทธฐานราหูเอกสารการโกงนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังอย่าเอาที่ดินไปค้ำประกันใคร เราจะเสียที่ก็ปีนี้นะคะ แล้วก็ที่ดินนี้ก็มาจับคู่กับตัวเรา คือดาวศุกร์นั่นเองนะคะ เราก็จะเสียที่เสียเงิน เห็นไหมคะเนี่ยเสีย หมดเลยเสียให้ใครเห็นไหม เสียให้ พยายะนะคะ แต่ฐานเนี่ยก็อยู่4ฐาน12นะคะ อย่าไปลากฐานของ6เด็ดขาดเลย แล้วพอมาอีกภพหนึ่งนะคะ อีกปีหนึ่ง เราก็เจอลาภะค่ะ ใน5ฐาน8เราก็พกประหลัดขิก ตลอดชีวิตของดวงชะตาเนี่ย ถ้าพกประหลัดขิกก็จะมีโชคดีตลอดเลย5ฐาน8นี่ก็คืออาวุธของพระ อาวุธของพระก็มีประหลัดขิกนะคะ ก็พกเข้าไว้ก็จะช่วยทุกอย่างก็จะเป็นมัชฌิมา เห็นไหมคะชนมัชฌิมา แล้วก็ลาภะก็แบ่งข้างครึ่งกัน มัชฌิมาแปลว่าคนมาแบ่งนะคะ แล้วก็มาจับคู่กับตัวร่างเนี่ยเป็นดาวพุธ เห็นไหมคะ ก็ไอ้เรื่องที่มีนั่นแหละ ปีที่แล้วเนี่ยก็มาแก้ได้ปีนี้ พอปีพญายานี่เราก็เดี้ยงเลยค่ะ แต่ว่าฐาน11นะการรักษาการอะไรก็ยังมีคนช่วย เจอจันทร์เนี่ยมีสิทธิ์ตายนะคะ มีสิทธิ์เป็นหนัก นะคะเพราะว่าชนตัวเรา ชน อาหารการกินชนเด็กๆหลายตัวเลยค่ะ มรณะนาวังต้องย้ายที่นอนก็หายนะคะ พอมาปีทาสีทาสาเราก็จะเจอกับบริวาร ในฐานจักรพรรดินะคะ บริวารก็เป็นหีหน้าอยู่แล้วไม่ค่อยดีก็ไม่เจออะไรเลย เจอแต่บริวารเราก็จะมีปัญหาคดีความกับบริวารแต่เราชนะเพราะว่าฐาน14นั่นเอง ปีสุดท้าย ของรอบนี้นะคะ ก็คือ 1 ฐาน 10 แปลว่าอาวุธวัตถุระเบิด ก็ห้ามเล่นปืน ห้ามเล่นจุดประทัดอะไรพวกนี้ระเบิดนะคะ เราก็อาจจะเดือดร้อน ในนี้มันก็จะขึ้นโรงขึ้นศาลเห็นไหมคะ แต่ว่ามันไม่ได้ร้ายแรง หัวใจรั่วป่วยอะไรพวกนี้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นจรวันจรเดือนเนี่ยเอามาใช้กับจรปีได้ตามอายุย่างนะคะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยากไล่ฐานที่ 1 กับฐานที่ 5 จรวัน ฐานที่ 2 กับฐานที่ 6 จรเดือน ฐานที่ 3 กับฐานที่ 7 จรปีค่ะ แล้วเราก็จะเป็นหมอดูแม่นๆเลยค่ะ อาจารย์จะสอนจรเนี่ยไป 5 ดวงนะคะ แล้วต่อไปอาจารย์จะสอนใช้ยามอัฐการมาดูดวงค่ะ หลังจาก30 แล้วนะคะ หลังจากดวงที่ 30 แล้ว คอยฟังค่ะ อาจารย์จะใช้ยามอัฐการสอนไปนะคะ สอนไปหลายๆดวงเลยค่ะ โอเคนะคะ